สวัสดีครับ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและ FC มานะเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ พระเอกหนุ่มหมอลำ วัยรุ่น คนเก่งคนนี้นะครับมานะเพชรบ้านแพงเนาะวันนี้ก็ได้ออกมาทำคลิปเปิดใจนะครับ เปิดเผยความรู้สึกของตนเอง ถึงผู้นำองค์กรแล้วก็บรรดา FC ต่างๆพ่อๆแม่ๆ FC เนาะที่มาร่วมงาน ขึ้นบ้านใหม่ของน้องมานะนะครับวันนี้น้องมานะก็ได้ออกมาขอบคุณพ่อโจแม่นุช ยาสุภาพป๋าอำนาจนะครับแล้วก็แม่หน่อยน้องอุ๋งเนาะ และที่สำคัญเลยนะครับบรรดาพ่อๆแม่ๆ FC ที่ไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่น้องมานะนี่เยอะมากนะครับจนทำให้น้องมานะนี่แปลกใจเนาะ น้องมานะเองก็ได้ขอบคุณนะครับสื่อต่างๆเพจต่างๆหรือว่า YouTube ช่องต่างๆที่นำเสนอข่าวของตนเองนะลงโซเชียลนะครับทำให้มีคนรู้จักกันเยอะมากนะครับน้องมานะเองก็รู้สึกตกใจเนาะว่า เด็กบ้านนอก คนหนึ่งนะครับหมอลำตัวเล็กๆคนหนึ่งจะมีคนสนใจทำข่าวกันเยอะแบบนี้นะครับน้องมานะก็ได้ออกมาขอบคุณเนาะ ที่พี่ๆในองค์กรต่างๆเพจต่างๆช่อง YouTube นะครับได้นำเสนอเรื่องราวของตนเองสู่โซเชียลนะครับ ทำให้ เป็นที่รู้จักของบรรดา FC มากขึ้นนะครับพระเอกหมอลำเนาะน้องมานะคนนี้นะครับมี mindset ที่ดีมากๆเลยจริงๆนะครับเป็นเด็กหนุ่มอายุ 18 ปีที่มี mindset มีความคิดในทางสร้างสรรค์นะครับคิดในมุมบวกนะ ผมก็ไม่นึกไม่ฝันเลยนะครับว่าเด็กอายุ 18 ปีจะมีความคิด เป็นผู้ใหญ่แบบนี้นะครับน้องมีความคิด แยกแยะผิดถูกชั่วดี เยี่ยมนะครับ มันก็เป็นธรรมดานะครับคนเรามันไม่มีใครดี 100% นะครับทุกคนก็เหมือนกัน มีดีและไม่ดีเนาะ ส่วนน้องมานะนี่นะครับมีความคิดเป็นผู้ใหญ่อย่างยิ่งเลยนะครับไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเด็ก 18 ปีจะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่นะครับ นี่แหละครับว่าทำไมน้องมานะสามารถทำงาน เก็บเงินเนาะ รู้จักคุณค่าของเงินที่ตนเองหามาได้นะครับสามารถสร้างบ้านตัวเองเป็นผลสำเร็จด้วยวัยอายุ 18 ปีนะครับ เด็กที่มีความคิดนะครับเรียกได้ว่าเด็กมีความคิดเนาะ เด็กสมัยนี้นะครับที่มีความคิดแบบนี้มันก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะส่วนใหญ่และเด็กวัยรุ่นนะครับจะทำเลเทเมาเนาะ จริงๆนะในสังคมนะทุกวันนี้นะครับมีข่าวลงโซเชียลเยอะแยะเลยนะครับเด็กหนุ่ม 18 ปีเด็กๆนะวัยรุ่นนะครับ มีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งเต็มไปหมดเนาะบ้างก็เสพยาเสพติดนะครับใช้ชีวิตหลงผิดเดินทางผิดนะครับแต่ว่าพระเอกหนุ่มคนนี้เนาะใช้ชีวิต ในแนวทางของตัวเองที่ตัวเองชื่นชอบหมอลำนะครับจึงมาเดินเส้นทางนี้นะครับแล้วก็ได้พูดถึงเรื่องราวขององค์กรเนาะผู้นำองค์กรที่ให้ โอกาสน้องมานะนะครับ ในการเดินเส้นทางสาย หมอลำนะครับน้องมานะก็ได้ขอบคุณเนาะที่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าบอสโจได้ปูทางเดินของชีวิตให้แล้วนะครับทีนี้แหละครับมันก็อยู่ที่ศิลปินแต่ละคนเนาะ จะมีมุมมองหรือว่าใช้ชีวิตกันอย่างไรนะครับไม่ว่าใครก็ตามนะครับสาขาอาชีพใดก็ตามเนาะหากว่าทำงานแล้ว ทำในสิ่งที่ตนเองทำนะมีความสุขกับงานที่ตัวเองทำนะครับทำในสิ่งที่ตนเองชื่นชอบผมว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยเนาะ เช่นเดียวกันกับน้องมานะนะครับน้องมานะนี่ชื่นชอบในการ เป็นศิลปินหมอลำเพราะว่าตัวเองก็มีความชื่นชอบในด้านนี้นะครับผมว่า น้องมานะทำงานไปด้วยมีความสุขไปด้วยนะครับทำงานเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขผมว่าน้องมานะในอนาคตนี้ต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบเนาะการเป็นหมอลำนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าน้องมานะประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เด็กอายุ 18 ปีสามารถสร้างบ้านเป็นของตัวเองสำเร็จเนาะสร้างบ้านให้พ่อแม่นะครับ ทุกบาททุกสตางค์ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเองนะครับรู้จักคุณค่าของเงินรู้จักการใช้จ่าย นะครับ ผมว่าน้องมานะนี่อนาคตนี่ก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ เด็กดีเนาะเราก็ต้องเชียร์ก็ต้องชื่นชมเขานะครับเด็กทำความดี พ่อพ่อแม่แม่ FC มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เราไปฟังน้องมานะนะครับ เปิดใจเนาะถึงบอสโจแล้วก็ขอบคุณบรรดาสื่อต่างๆพี่ๆในองค์กรแล้วก็บรรดา เพจต่างๆช่อง YouTube ต่างๆที่นำเสนอข่าวของตนเองลงโซเชียลเนาะเราไปฟังน้องมานะพูดถึงเลยนะครับ
พูดผิดนะครับ วันนี้ก็อยากจะขอขอบคุณ พ่อโจแม่นุชนะครับที่ร่วมทำบุญกับลูกชาย โอ้แต่ก็ตกใจอยู่บ่คิดว่า เพิ่นจะเฮ็ดหลายปานนั้นเนาะแต่ว่าสิ่งอื่นสิ่งใด คือผมก็ทักคุยกับพ่อโจเรียบร้อยแล้วล่ะก็คือดีใจแล้ว เพิ่นก็อวยพรให้แล้ว นะครับ อวยพรให้บักหลาแล้ว เพิ่นบอกว่าพ่อก็ยากถ่ายหนังไว้มีโอกาสจั่งสิมาหาเพิ่นว่านะครับ ดีใจหลาย ดีใจ ก็โอเคครับพ่อก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นคือเก่าแล้วก็ จักหน่อยหนึ่ง เว้าวินาทีให้ฟัง เงินก็เข้าตึ้ง 10,000 อ้าวเงินผู้ใดเข้ามาน้อ บัดนี้ แม่ก็เลยทักมา แม่นุชนะครับ หรือว่า ซอนุชที่ทุกคนรู้จักก็ทักมาว่าพ่อกับแม่ร่วมทำบุญ กับน้องมานะขึ้นบ้านใหม่10,000 บาทโอ้ยขอบคุณหลายๆครับหลายคักหลายเนี่ยโอ้ยบ่ต้องโอนมาหลายปานนี้ก็ได้ผมเลยว่า นะครับ ก็มันก็เป็นความดีใจที่เพิ่นแบบ ในความฮักความแพงของเพิ่นนะครับ ที่เมตตาบักหลา นะครับนี่ล่ะคือความฮักความแพง ถึงจะให้บ่ให้ก็บ่ได้ว่าเด้ครับคือว่าเพิ่นก็อวยพรให้แล้วก็คือพรของพ่อนี่คือ พรอันประเสริฐ เพิ่นเปิดทางเพิ่นปูทางไว้ให้นี่ก็คือเป็นคือกำไรแล้วกำไรทำมาหากิน นะครับกำไรทำมาหากิน แล้วก็แม่บีพ่อนนท์นะครับ ก็ร่วมทำบุญด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับป้าอำนาจกับอวยพรให้แล้วนะครับร่วมทำบุญคุณย่านำนะครับ ดีใจนะครับจักสิหาคำใดมาขอบคุณหรือว่า มาเปรียบมาเทียมนะครับ ฝากก็ฝากคลิปนี้ไปก็แล้วกัน น้องมานะกะ บอกไม่ขอสัญญาว่าจะทำอะไร แต่จะเฮ็ดให้เห็นเองนะครับจะเดินค่อยๆพัฒนาต่อไป อาจจะช้าแน่แต่เราก็ต้องพัฒนาต่อไป จะไม่รอวันและเวลา เราต้องเดินหาวัน และเวลาการ ทุกอย่าง ขอบคุณว่าก็แพงจากแม่ FC ที่ฮักแพงบักหลา และก็พ่อโจ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ปูทางไว้ให้แล้ว ปูทาง ผู้ใดที่เดินไปได้ก็เดินไป น้องมานะไม่ใช่คนที่ดี 100%นะครับ พร้อมรับ ทุกคำติชมเป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เพิ่นบอกหยังเพิ่นให้เฮ็ดหยังเราก็ต้องเฮ็ดไป เพิ่นเอาเรามาแล้ว นะครับ สิดีสิชั่วเราก็ต้องคิดเอา เพิ่นได้ปูทางให้เราแล้ว นะครับคนเราก็บ่ได้ ถูกเสมอไปบ่ได้ดีเสมอไป แต่ว่าเลือกจะทำได้ แต่ว่าทางนี้ก็จะ พัฒนาตัวเจ้าของต่อไปนะครับแม่ๆบ่ต้องเป็นห่วงเด้อเพราะว่า มันเป็นอาชีพที่เราชอบ